สวัสดีครับวันนี้จะ เสนอวิธีสแกนกระดาษ Legal บน Canon C5035i นะครับ
โอ้
ก็สแกนได้แล้วก็ย่อได้เดี๋ยวพาสแกนและย่อครับ กระดาษ Legal นะครับ ใส่แบบนี้ใส่แนวนอน นี่ครับแล้วก็วาง
หาวิธีได้แล้วใช่ไหม
โอเค กดสแกนครับ
หาวิธีได้แล้ว
Address Book เลือกชื่อ กดโอเค เราจะเลือกเป็น Legal ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ เป็น Inside เป็น LGL โอเค จากนั้นกด Option ครับ ที่ Ratio มาที่ตัว Auto นะครับมาที่ตัว Inside LGL กดโอเค Close Start นี่ จึ๊บ โอเคดูต่อ นี่ครับตรง นามกระดาษ ต่อไปจะย่อเป็น A4 ครับ ย่อเป็น A4 ก็ เลือกเหมือนเดิม Address Book โอเคตรงนี้ครับเลือกเป็น Inside GL โอเค Option Show ย่อเป็น A4 นะครับ Auto A4 แน่นอนนี่ครับ โอเค โค้ด โอเคนี่ครับ Start เรียบร้อย นี่คือต้นฉบับนะครับเป็น Legal นี่ก็เป็น Legal นี่ย่อเป็น A Legal เป็น A3 A4 อ่ะเรียบร้อยครับ